สวัสดีครับผม Tanum Solar Cell ครับผมเนาะ อ่ะมื้อนี้เป็นมื้อหยุดนะครับเด้อเนาะ ก็เลยว่าจะทำคลิปคลิปหนึ่งเนาะพอดีว่ามี คอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งมาหาผมนะครับว่าอยากจะ ให้ทำเอ่อ ต่อ charger นะครับต่อ charger กับ ช่อง ยู เอส บี นะครับชาร์จมือถือเนาะ นะครับก็วันนี้ก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันนะครับเนาะ ก็คือ ยู เอส บี ที่มันอยู่ในช่องของเอ่อ charger นะครับว่ามันชาร์จมือถือได้จริงหรือเปล่านะครับผมเนาะในช่อง ยู เอส บี นะ นะครับผมเนาะอ่ะวันนี้นะครับก็เลย ว่างนะครับก็เลยเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะว่ามันชาร์จได้จริงนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม อ่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมเนาะพอดีมีเพื่อนๆนะครับถามมานะครับว่าสองรุ่นนี้นะที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับว่า เอ่อมันมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ไหมพอร์ตชาร์จโทรศัพท์เนี่ย สามารถชาร์จได้ไหมนะครับผมสองตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมแกะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะนะครับสองตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นเอ่อ MPPT แท้นะตัวนี้นะครับผมเนาะ เป็น น่าจะ SRNE นะตัวนี้นะครับผมนี่นะครับ SRNE Solar Charger นะครับ MPPT รุ่น ML สองสี่สองศูนย์ ยี่สิบแอมป์นะ ตัวนี้นะครับผมเนาะ นะครับ ML สองสี่สองศูนย์นะ นะครับเป็น MPPT Charger Controller นะครับสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับผมชาร์จได้หมดนะ เอ่อ Charging Current นะครับกระแสสูงสุดที่มันชาร์จได้นะยี่สิบแอมป์นะครับผมเนาะ นะครับผมสูงสุดเลยนะ Max เอ่อ Voltage นะครับ พี วี นะครับร้อยโวลต์นะร้อยโวลต์นะจ๊ะ นะครับ Max Power of พี วี นะครับ เอ่อตั้งแต่สองร้อยหกสิบวัตต์นะครับสิบสองโวลต์หรือห้าร้อยยี่สิบวัตต์ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับตัวนี้นะ อ่ะเป็นของ SRNE นะตัวนี้นะ ตัวใหญ่หน่อยนะอ่ะตัวนี้นะครับตัวเล็กนะ ตัวเล็กเป็นของ PowMr นะครับผมตัวนี้นะ MPPT เหมือนกันนะครับผมเนาะ MPPT นะครับจะเป็นรุ่น เอ่อพอ คิปเพนนะครับคิปเพนหรือเปล่านะหนึ่งสองสองศูนย์นะครับตัวนี้นะ นะครับเคยรีวิวไว้แล้วนะ แล้วก็เคยใช้จริงด้วยนะครับตัวนี้เนาะเนื่องจาก charger ผมมีเยอะก็เลย ไม่ได้ใช้แล้วนะครับตัวนี้เนาะถอดเก็บ ถอดเก็บนะครับตัวนี้เนาะ อ่ะนะครับ ก็จะมีร่องรอยการใช้หน่อยนะครับอาจจะ เยินสักหน่อยหนึ่งนะ นะครับก็ตัวไม่ใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าฝ่ามือนิดนึงนะ นะครับนี่นะครับ mem plate นะ นี่นะครับ เป็น MPPT เหมือนกันนะ สิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ rate เอ่อ current นะครับสูงสุดได้ยี่สิบแอมป์นะนะครับ Max PV Voltage นะครับได้แค่เจ็ดสิบห้าโวลต์นะแต่ตัว SRNE ตัวนี้ได้ร้อยโวลต์นะครับผมเนาะ Max PV Input Power นะครับสองร้อยหกสิบวัตต์นะครับสิบสองโวลต์นะ แล้วก็ห้าร้อยยี่สิบวัตต์นะครับยี่สิบสี่โวลต์นะ นะครับตัว Made in China นะอ่ะมาดูตัวนี้ก่อนนะนี่ครับพอร์ต ยู เอส บี มีนะ นะครับมันสามารถ เอ่อชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอะไรก็ได้นะครับที่เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะสามารถชาร์จได้นะตัวนี้นะครับผมเนาะนะเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่าว่า มันชาร์จได้ประมาณกี่แอมป์นะตัวนี้นะครับกี่โวลต์นะแรงดันมันออกกี่โวลต์นะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูคู่มือก่อนนะ ตัวนี้ช่องเอ่อ ยู เอส บี นะครับ เอ่อ ได้กี่โวลต์เอ่ยเดี๋ยวหาก่อนนะ อ่านะครับผมหา รายละเอียดไม่ได้นะว่าเพราะแรงดันมันออกเท่าไหร่นะที่ ยู เอส บี สองพอร์ตนี้นะครับน่าจะห้าโวลต์นะตัวนี้นะครับ แต่กระแสไม่รู้นะครับผมเนาะเดี๋ยวต่อทดลองดูนะครับผมเนาะว่ามันสามารถชาร์จได้จริงหรือเปล่านะครับสองตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะ ต่อทีละตัวนะครับเดี๋ยวจะต่อตัวเอ่อ PowMr นี้ตัวนี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันจะชาร์จเอ่อ แรงดันนะครับลง เอ่อโทรศัพท์ได้ไหมนะครับชาร์จโทรศัพท์ได้ไหมแล้วก็อุปกรณ์พวก ต่อพ่วงต่างๆนะที่เป็นชาร์จนะ มันจะชาร์จได้ไหมนะอ่าเดี๋ยวมามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาต่อก่อนนะเดี๋ยวต่อเอ่อแบตเตอรี่ก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวมาต่อกันนะครับผมตอนนี้คือ ผมต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เอ่อเป็นมือสองนะครับสองร้อยเก้าสิบห้าวัตต์นะ นะครับต่อผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับมาเข้านี่เลยนะครับ เข้าแผงบวกลบนะครับผมตอนนี้คือผมดันเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะ คือผมแปลกมากเลยนะรุ่นนี้นะครับผมยังไม่รู้นะ ผมไม่ได้ต่อแบตเตอรี่นะครับแต่มันสามารถเปิดติดได้นะ นี่นะครับเปิดแค่ตัว แผงโซลาร์เซลล์เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันไม่มีแบตก็ทำงานได้นะครับผมตัวนี้นะ นะครับแปลกมากเลยนะ อันนี้ปกติแล้วมันต้องต่อแบตเตอรี่ต่ออะไรใช่ไหมมันถึงทำงานใช่ไหมครับแต่ MPPT นะครับรุ่นนี้นะ มันสามารถ run เบรกเกอร์ปุ๊บติดนะครับผมติดเฉยเลยนะครับนี่ครับมองเห็นเป็นยี่สิบสี่โวลต์ด้วยนะครับผมเนาะอันนี้คือผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้ต่อไม่ได้ต่อแบตสักลูกนะนะครับไม่ได้ต่อแบตสักลูกเลยนะเนี่ย นะครับมันก็ขึ้นนะมันก็บอกนะครับบอกทั้งเอ่อ โหลดนี่คือผมไม่ได้เปิดโหลดนะ นะครับแบตก็ไม่ได้ต่อนะครับผมเนาะ นะครับมันมองเห็นเอ่อ พี วี สามสิบหกจุดเก้า สามสิบหกจุดแปดนะครับประมาณนี้นะแบตไม่มีอยู่แล้วนะครับผมเนาะ อ่ะทีนี้นะครับที่เขาถามกันมานะที่ เอ่อ เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่า เอ่อมันสามารถชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จไอชาร์จโทรศัพท์ได้ไหมนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมลองให้ดูเลยอ่านี่นะครับ ยู เอส บี นะ อันนี้ผมต่อ Type C นะอันนี้ อันนี้โทรศัพท์ผมอีกเครื่องหนึ่งนะอ่าเดี๋ยวผมต่อให้ดูนะอ่าเดี๋ยวลองเสียบให้ดูนะครับผม อ่ามันจะขึ้นไหม อ่านะครับติดนะครับนี่นะครับเห็นไหม ชาร์จได้นะ นี่นะครับชาร์จได้นะ นะครับแต่ผมไม่รู้มันมันเข้าแรงดันเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ นะครับผมเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้ต่ออุปกรณ์อะไร เพื่อจะ มาวัดแรงดงแรงดันวัดกระแสนะว่ามันเข้าเท่าไหร่แต่เข้านะครับผมเนาะ มันชาร์จเข้าปกตินะ อ่านะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าแรงดันเท่าไหร่นะชาร์จเข้าปกตินะครับผมไม่มีปัญหานะ อ่าชาร์จเข้าได้นะ นะครับผม อ่า นี่ครับมันบอกอยู่นะ นี่ครับโหลด กิน หน้าจอบอกอยู่นะครับผมบอกอยู่เมื่อกี้นี้นะครับ นี่นะครับหน้าจอบอกอยู่นะว่า มันกินกระแสที่เท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์นะครับนี่ครับ นะครับมันมองเห็นเป็นแบตเตอรี่นะตัวนี้ <laughs> เออเออใช้ได้เว้ย อ่าขึ้นโค้ดนะครับผม น่าจะน่าจะไอ สายแบตผมอาจจะไม่ดีนะอ่าติดนะครับติดแล้ว อ่าได้อยู่ครับนี่ครับ อ่า โอเคนะครับผมขึ้นอยู่ ครับ drop ลงมาเหลือยี่สิบ สามสิบหกจุดแปดโวลต์นะกิน อยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์นะครับผมเนาะตอนนี้นะครับ แต่แรงดันผมไม่ชัวร์ว่ามันแรงดันมันเท่าไหร่นะ แต่แบตมันขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับผม อันนี้คือ พี วี มาจากแผงนะ อันนี้คือกระแสนะครับผมกระแสน่าจะลงตอนที่ผมชาร์จโทรศัพท์นะ นะครับผมอ่ะสรุปนะครับว่าชาร์จได้นะ รุ่นนี้ชาร์จได้สบายเลยนะครับผมเนาะไม่ต้องต่อแบตก็ได้นะ นะครับต่อตรงเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมลองชาร์จอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ เอาเป็นชาร์จไมค์แล้วกันเนาะลองชาร์จไมค์ดูนะ อ่ะลองชาร์จไมค์ดูนะจ๊ะ ลองชาร์จ power bank ดูดีกว่านะครับผม เดี๋ยวจะลองชาร์จ power bank ดูนะครับ อ่านี่นะครับชาร์จ power bank ดูก่อน อ่าอีกตัวหนึ่งนะลองดูนะครับว่า มันจะ ขึ้นอีกเท่าไหร่นะ อ่า อันนี้นะครับ power bank นะ มันกินเอ่อ กระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ เดี๋ยว ใช้นี้แล้วกันปึ๊บ อ่าเดี๋ยวเอาตัวนี้เข้าไปอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผม สายมันไม่ค่อยแน่นนะครับผม อ่า ได้ไหม อ่าติดนะครับไฟติดนะนี่ครับติดนะนี่ เห็นไหมกระพริบกระพริบอยู่นะครับชาร์จได้นะอ่าขึ้นบีครับ ศูนย์จุดสอง แอมป์แล้วนะครับผมเนาะ นี่นะครับมันชาร์จได้นะสอง สองอย่างรวมกันเลยนะครับผมเนาะ นะครับกินอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง นะครับแอมป์ นี่ครับเห็นไหม ศูนย์จุดสอง แอมป์นะครับผมเนาะ มันมองเห็นตัวที่มันเป็นโหลดเนี่ยคือเป็นเป็นแบตเตอรี่หรือเปล่านะ นะครับกินอย่างละ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์นะครับผมเนาะ สามารถชาร์จได้นะไม่มีปัญหานะนี่นะครับ ขีดไฟขึ้นนะที่เห็นในจอคือมันกระพริบนะตอนนี้คือมันกำลังชาร์จอยู่ นะครับเนาะ กับตัวนี้นะครับ พอ พอคิปเพน หนึ่งสองสองศูนย์นะครับถ้าผมออกเสียงผิดต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะครับผมเนาะ อ่ะผมทำให้แล้วนะ อ่ะเหลืออีกตัวหนึ่งครับผมอ่ะเดี๋ยวต่อให้ดูอีกตัวหนึ่งนะตัว SRNE นะครับผมอ่ะโอเคครับต่อตัว เอ่อพอ เอ็ม อาร์ นะครับผมเนาะ ชาร์จเอ่อ power bank กับชาร์จแบตเอ่อชาร์จโทรศัพท์นะ นะครับมันสามารถชาร์จได้นะเนื่องจากมีเพื่อนๆขอมานะครับว่าให้ผมทำคลิปเอ่อ ลองชาร์จโทรศัพท์กับชาร์จ เอ่อ power bank หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับที่มันสามารถชาร์จได้นะ มันก็สามารถชาร์จได้นะ อ่ะมาวันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับของ SRNE นะสีขาวนะครับ หน้าสีขาวนะอ่ะ อ่ะ นี่นะครับ เออของผมบางตัวผมไม่ได้ใช้งานนะเก็บไว้รีวิวนะครับแบบ เพื่อนๆถามมาขอมานะครับผมถึงจะเปิดกล่องแล้วก็มาต่อให้ดูนะเพราะว่า charger ผมมีเยอะนะครับผมเนาะผมไม่อยากใช้แบบ ใช้ไม่อยากใช้เยอะอะเนาะมันก็เลยเก็บไว้นะครับผมเนาะ อ่ะตัวนี้นะครับตัวหน้าขาวนะ หน้าสีขาวตัวนี้นะครับของ SRNE นะตัว MPPT นะครับ เนาะยี่สิบแอมป์นะตัวนี้ยี่สิบแอมป์นะครับผมเนาะ อ่ะผมไม่พูดอะไรมากนะ อ่ะ อันนี้ก็เกินปีแล้วนะนะครับแปดเจ็ดหกห้านะผมซื้อเมื่อเดือนวันที่แปดเดือนเจ็ดปีหกห้านะอันนี้ก็ปีหกหกแล้วนะครับผมเนาะอันนี้ก็เดือนสิบแล้วมั้งนะครับเดือนสิบแล้วนะครับ เลยมาปีกว่าแล้วนะ ก็ยังใช้ในงานได้ดีนะครับผมเนาะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ นะ เดี๋ยวต่อให้ดูกันนะครับผมว่า เอ่อพอร์ต ยู เอส บี นะตัวนี้มันมีหรือเปล่าไม่รู้มีหรือเปล่านะตัวนี้ ยู เอส บี มีไหมเอ่ย โอ้โหตัวนี้ไม่มีนะครับ ยู เอส บี ไม่มีนะ เดี๋ยวหาก่อน เออ ไม่มีครับผมตัวนี้ไม่มีพอร์ต ยู เอส บี นะครับ เนาะ มันต้องมีอุปกรณ์ต่อพ่วงหรือเปล่านะครับผมเนาะเออผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะตัวนี้นะครับเพิ่งมาสังเกตนะครับเพื่อนๆถามมานะ นะครับว่ามี ไม่มีนะในกล่องหมดแล้วนะครับผมไม่มีนะในกล่องก็มีแค่ตัววัด อุณหภูมิตัว temp นะครับผมเนาะ เออเฮ้ยแปลกเว้ย ตัวนี้ไม่มีนะครับ ไม่มี ชาร์จ แบบ ยู เอส บี นะ ต่อ ยู เอส บี ไม่ได้นะจ๊ะตัวนี้ นี่นะครับ เออผมก็เพิ่งมา เฉลียวใจนะครับเพื่อนๆถามมานะผมก็เพราะว่าปกติผมก็ไม่ได้ชาร์จอยู่แล้วนะ ยู เอส บี เนี่ยผมไม่ได้ชาร์จนะ เออ ตัวนี้ไม่มี จริงๆด้วยนะครับผม ไม่มี ยู เอส บี นะครับ รุ่นนี้เนาะ รุ่นนี้นะครับผมไม่มี ยู เอส บี นะ SRNE รุ่นนี้นะ นี่ครับไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ นี่ครับผมก็หาทุกทุกอย่างแล้วนะ ไม่มีนะครับผม นี่นะครับจบข่าวนะ ตัวนี้นะครับไม่ต้องต่อเลยนะ นะครับ ตัวนี้ไม่มี ไม่มีนะครับ หรือมันมีอุปกรณ์ต่อพ่วงหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจนะนี่ครับ มันมีพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง นะครับ แล้วก็พอร์ต temp สาย temp นี่ก็มีแถมมาให้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าจะต่อพวก ยู เอส บี เพิ่มเนี่ยผมไม่ชัวร์นะ ตัวนี้นะครับผมเนาะ นะครับ ไม่มีนะ สรุป SRNE ตัวนี้ไม่มีพอร์ต ยู เอส บี นะจ๊ะ อ่ะ สรุปได้เลยนะ ตัวนี้ มันชาร์จไม่ได้นะ ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอะไรไม่ได้นะ เนื่องจากไม่มีพอร์ตนะ อ่ะ โอเคครับ น่าจะเข้าใจกันนะ สู้ตัวเอ่อตัว PowMr ไม่ได้นะ นะครับ PowMr มีพอร์ต ยู เอส บี ด้วยนะครับ สามารถชาร์จ โทรศัพท์ชาร์จอุปกรณ์ต่อพ่วงได้นะครับผมเนาะอ่ะโอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ